สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูพี่เจี๊ยบอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์ที่ 31 หน่วยการเรียนรู้ปลอดภัยในยานพาหนะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะที่จะไปเรียนรู้ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ
ปลอดภัยในยานพาหนะ สิ่งที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ในหน่วยนี้คือ 1. ความสำคัญของยานพาหนะ 2. การแยกประเภทของยานพาหนะ 3. การใช้ยานพาหนะที่ถูกวิธี 4. อันตรายจากยานพาหนะ 5. การปฏิบัติตามกฎจราจร ความสำคัญของยานพาหนะ เด็กๆทราบไหมคะว่า ยานพาหนะช่วยให้เราเดินทางไปในที่ต่างๆได้สะดวกรวดเร็ว และยานพาหนะแต่ละประเภทมีวิธีใช้ในการเดินทางต่างกันตามความเหมาะสมนะคะ การแยกประเภทของยานพาหนะ ยานพาหนะแบ่งตามการเคลื่อนย้ายได้ 2 ประเภทใหญ่ๆ คือ ยานพาหนะที่เคลื่อนย้าย ขนส่งบนพื้นจะมีล้อ เช่น จักรยาน รถยนต์ รถไฟ รถมอเตอร์ไซค์ และยานพาหนะที่ไม่ได้เคลื่อนที่บนพื้น เช่น ยานอวกาศ เครื่องบิน เรือค่ะ การใช้ยานพาหนะที่ถูกวิธี เด็กๆต้องรู้จักสัญญาณจราจร และปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด 4. อันตรายจากยานพาหนะ เราไม่ควรขับรถประมาทหรือน่าหวาดเสียว เพราะอาจจะเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินได้ และไม่ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย เพราะจะทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน และเราไม่ควรขับแซงขึ้นหน้ารถคันอื่นนะคะ 5. การปฏิบัติตามกฎจราจร การปฏิบัติตามกฎจราจร เราไม่ควรขับรถเร็วเกินกำหนด การเปิดไฟเลี้ยว และการปฏิบัติตามสัญญาณจราจร คือ ไฟแดง หมายถึงให้รถหยุด ไฟเหลือง หมายถึงให้รถเตรียมหยุด และไฟเขียว หมายถึงให้รถแล่นไปได้ค่ะ
ค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ในสาระการเรียนรู้นะคะ 1. ความสำคัญของยานพาหนะ 2. การแยกประเภทของยานพาหนะ 3. การใช้ยานพาหนะที่ถูกวิธี 4. อันตรายจากยานพาหนะ 5. การปฏิบัติตน ตามกฎจราจรนะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมทำใบงานนะคะ มาส่งคุณครูด้วยนะคะ และดูแลสุขภาพด้วยสำหรับวันนี้ครูพี่เจี๊ยบก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในหน่วยต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย